สวัสดีครับสำหรับสายแคมปิ้งทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสได้ สั่ง เก้าอี้ไปแคมป์นะครับเก้าอี้ไปแคมป์ตัวหนึ่ง จากแอป สีส้ม เขาบอกเป็นแอปสีส้มแล้วกันนะครับก็คือได้เก้าอี้มาตัวหนึ่ง ราคาอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทครับน่าจะเป็นช่วงที่มันลดราคาได้กันอยู่ เดี๋ยวเราลองมาดูดีกว่านะครับว่าตัวนี้เป็นอะไรเอาได้มา เพิ่งมาส่งมันได้นะครับมันเป็นเก้าอี้ตัวนี้ครับนี่ หลายท่านอาจจะมีแล้วนะฮะหรือว่าบางคนอาจจะไม่มีนะครับเป็นเก้าอี้ตัวนี้ สำหรับสายแคมปิ้งนะครับหรือว่าจะเป็นสายที่เอาไปนั่งตกปลาหรือว่านั่งดื่มสังสรรค์นะครับ ก็ได้นะตัวนี้ มาเดี๋ยวเราลองแกะดูข้างในดีกว่านะครับ ข้างในมันเป็นยังไง นี่มาแล้ว ของนี้เนาะ ที่ผมสั่งมานะครับมันก็จะเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำมันจะมีให้สองสีนะรู้สึกว่าจะเป็นสีเบจอยู่สีหนึ่งแล้วก็เป็นสีดำอีกสีหนึ่งนะครับผมก็เลยสั่งสีดำมาเนาะ ตัวใหม่ๆเลยนะครับ อืมสวยนะครับ สวยดี เราจะลองกางกันดูนะครับ กางก็ ไม่ยากนะครับมาดูนี้ ดูรายละเอียด ก่อนที่จะไปแคมปิ้งนะครับกางก็แค่ มันจะมีเป็นที่จับอย่างนี้มาให้นะฮะ แล้วก็แค่ง้างง้างตัวนี้ออกมาปึ๊บมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ปึ๊บ นี่ สภาพสวยนะครับสวยเลย เดี๋ยวเราจะมาวัดดูนะครับว่าสเปคจะตรงตามกับที่เขาแจ้งไว้ใน แอปหรือเปล่านะครับ ว่าสเปคมันเท่าไหร่ แต่ดูโดยรวมตอนแรกนะครับเป็นสวยนะครับอ่าเดี๋ยวดูใกล้ๆก่อน เดี๋ยวผมใกล้ๆก่อนนะครับปึ๊บผมก็ประมาณนี้นะ ตัวนี้น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ น่าจะเป็นอลูมิเนียม อ่าเป็นอลูมิเนียม แล้วตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นไม้ น่าจะเป็นไม้นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นไม้อะไรแต่รู้สึกว่าเป็นไม้นะฮะไม่ใช่พลาสติก ของร้านนี้น่าจะไม่ใช่พลาสติกนะครับโอเคสวยเลยครับ ตำหนิไม่มีเลยครับและตรงนี้มันจะมีแค่ว่าตรงนี้น่าจะเป็น อ่าพลาสติก เป็นพลาสติกนะครับ ตามรูปแบบที่เขาตามสเปคที่เขาบอกก็คือมันรับน้ำหนักได้ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบโล ร้อยยี่สิบโลนะครับเดี๋ยวผมกางให้ดูนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ปึ๊บ มองไกลๆครับเราจะได้เห็นนะประมาณนี้นะครับ สวยครับใช้ได้ครับ เดี๋ยวปรับมาดูใกล้ๆกันอีกทีนึงปึ๊บ โอเค นะผมจะขออ่านตามในสเปคที่เขาให้มานะครับสเปคที่เขาให้มานะ มาดูกันสเปคที่เขาให้มาคือตัวนี้นะครับ รับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบโล หนึ่งร้อยยี่สิบโลนะครับ เนื้อผ้าเคลือบเป็น พี วี ซี ครับกันน้ำ พี วี ซี กันน้ำก็คือตัวนี้ ก็หนาอยู่ครับหนาพอสมควรนะครับหนาพอสมควร มีสารเคลือบด้วยนะครับช่วยผ้าพื้นยากแล้วก็ทำความสะอาดยาก น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับการตัดเย็บ การตัดเย็บโอเคครับเรียบร้อยดีการตัดเย็บ เหมาะสำหรับแคมปิ้งนะครับ มาเดี๋ยวผมจะมาลองวัดตามขนาดที่เขาให้ไว้นะครับ ขนาดที่เขาให้ไว้ก็จะประมาณนี้นะ ประมาณนี้ นะครับผมลองดูนะครับความสูงของเขาบอกว่าหกสิบสองเซน หกสิบสองเซนคือวัดจากฐานวัดจากฐานตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้นะฮะ หกสิบสองเซนผมวัดดูก่อนนะ วัดไป วัดดูแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ หกสิบ หกสิบสอง หกสิบสาม เซนได้นะครับ ตรงตามสเปคเลยที่เขาบอกไว้ว่าความสูงอยู่ที่ หกสิบสอง ตอนนี้ก็วัดได้ประมาณ หกสิบสองถึงหกสิบสาม นะครับ แล้วระดับความสูงจากพื้นคือประมาณ ยี่สิบเก้า สูงจากพื้นนะครับ วัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้เนาะ ยี่สิบเก้า ตัวนี้วัดได้ประมาณ สามสิบ สามสิบสอง อาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึงนะครับ ตัวนี้ได้ สามสิบสอง นะ ถือว่าโอเคนะครับ และความกว้างของตัวนี้นะครับกว้างพื้นวัดมาได้ ในสเปคเขาบอกว่า สี่สิบสาม นะครับ อ่าวัดตัวนี้เลย สี่สิบสาม อ่าตัวนี้อยู่ประมาณสัก สี่สิบ สี่สิบสี่ ประมาณสัก สี่สิบสี่ นะครับ ก็โอเค และความกว้างของฐานตัวนี้เขาบอกว่าอยู่ประมาณ ห้าสิบสอง เซนนะครับ ห้าสิบสอง เซน โอเค ห้าสิบสอง เซนคือรวบสูงทั้งหมดเลย ห้าสิบสอง เซนอ่าได้ สเปคได้ครับ สเปคใกล้เคียงก็อยู่ประมาณ ห้าสิบสอง เซนก็คือตรงตามสเปคที่เขาบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ลองนั่งดูนะครับ ของผมจะสูงอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สูงอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ และหนักประมาณ เจ็ดสิบสอง นะครับสำหรับตัวผมนะ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มันหนักประมาณ เจ็ดสิบสอง ลองนั่งดูนะครับ นี่มันก็ประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ นะ นั่งได้สบายๆ ที่พักแขนก็สบายๆดีนะครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์ M นะครับ เหมือนที่บอกไว้นะว่าเป็นไซส์ M ลองสบายๆนะครับ ดูข้างๆนะครับ ข้างๆไว้ปึ๊บ ประมาณนี้ ได้ครับสำหรับนั่ง แคมปิ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคมปิ้งหรือว่าจะเป็นนั่งตกปลาหรือว่าจะดื่มสังสรรค์โดยมีถ้าจะสั่งเป็นโต๊ะ มาอีกทีหนึ่งนะครับ นั่งระดับนี้ก็พอได้ครับ ถือว่าดีโอเคดีครับ นั่งสบาย ราคาที่ได้มาอยู่ประมาณ สองร้อยกว่าบาทนี้ถือว่า ราคาได้ครับคุ้ม ถือว่าคุ้มนะสำหรับผมนะสำหรับส่วนตัวของผมถือว่าคุ้มนะครับ ก็โอเค ถ้าสำหรับใครที่อยากจะได้แบบนี้ หรือว่ามันจะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่นตัว L ที่มัน สูงกว่านี้หน่อยอาจจะมีตัวสูงมากกว่านี้ขึ้นอีกนิดนึง ก็ ถ้าสนใจก็ลองไปสั่ง ดูนะครับ ตามแอปที่เขาขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปส้มหรือว่าแอป เขียวแอปฟ้าอะไรนะฮะลองสั่งดูมาได้นะครับ ถือว่าสบายครับใช้ได้ ถือว่าคุ้มราคาครับผ่านครับ ส่วนตัวผมถือว่าผ่านโอเคเลย ถ้าใครต้องการนะครับ ก็ลอง ไปหาดูนะครับ หาสั่งมาดูได้นะครับ โอเค ถือว่าโอเคนะครับ ผ่านใช้ได้ นั้นสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าผมจะเอาตัวไหนมาให้ดูอีกทีหนึ่งถ้าสั่งเกี่ยวกับไปเรื่องแคมปิ้งหรือว่าจะเป็นตัวอื่นนะฮะ ยังไงฝากติดตามช่องด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะดูว่าตัวไหนผมจะเอาตัวอะไรมาให้ดูกันอีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ อ่า